ความรักคนวันอาทิตย์นะคะ ความรักคนวันอาทิตย์ เต้าดื้อเด็กดื้อไม่ฟังใคร มั่นอกมั่นใจเหลือเกิน เอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ สามวันดีสี่วันทะเลาะ อยากกลับมา รักอยู่ แม้ในความที่ก่อนหน้านี้เคยลังเลสงสัยไม่มั่นใจตอนนี้มั่นใจแล้ว ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดได้ของคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ไม่ค่อยแคร์ใครเลยอะ เอาแต่ใจ เขารอจังหวะและโอกาสดีๆที่จะกลับเข้ามาบอกคุณว่าเขาอยากมีคุณในอนาคต เขาวางแผนและมองการไกลอยากแบบพัฒนาความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณ ประเด็นปัญหาที่มันจบจากกันไปเลิกลากันไป ที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไขมันจะได้รับการแก้ไขสะสาง เพราะเขาตื่นรู้แล้วว่า คือเขามีความหวังในการที่เขาอะได้รู้ว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าไม่ได้ คือถ้าคุณไม่ได้รัก คุณจะไม่ใส่ใจ คุณจะไม่ได้รัง เขา คุณจะไม่ได้แคร์เลย แต่คุณเนี่ย ทุ่มเทให้กับความรักของครั้งนี้มากๆเลย แล้วคุณก็ยอมที่จะจบ จบจริงๆด้วยนะ คุณจบไปจริงๆ ในขณะที่คุณจบไปจริงๆ เขาก็ได้ตื่นรู้จริงๆ ว่าคุณคือคนที่ทุ่มเท คุณเป็นคนที่คลั่งรัก และเขาก็ได้พินิจพิจารณาแล้วว่า อ่ะ โอเค มันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน ข้อดีข้อเสีย การลงทุนกับความรักครั้งนี้ อะไรที่มันดี ข้อดีมากกว่าข้อเสียใช่ไหม ข้อดีมากกว่าข้อเสีย การพัฒนาต่อยอดไป มันเป็นความ อ่า ความรัก ความจริงจัง จริงใจชัดเจนมากกว่าความที่ไม่ ความที่ไม่จริงใจ เขาอยากกลับมาง้อคุณ อยากมามอบความรู้สึกที่ดีๆให้คุณ เขารู้สึกมั่นใจชัดเจนแล้วว่าเขาจะมาจัดการประเด็นปัญหาสะสางมาเคลียร์ อ่ะ มาเคลียร์ มาคุย จะเอายังไงก็คือให้มันจบกันไปเลยเนี่ย ตัดจบสะสางประเด็นปัญหาที่ไม่มีใครเห็นด้วยหรือความมีอีโก้จ้ะ เขาจะหมดไป เขาจะลดลง เขาจะมาแสดงออกถึงความรัก ถึงความที่อยากจะทำให้รู้ อยากจะทำให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วย คุณนี่แหละคือคนที่เลอค่า คุณนี่แหละคือ number one คุณนี่แหละคือคนที่เขาอยากจะฝากชีวิตไปจนบั้นปลายของชีวิตเขา เขาตื่นรู้แล้ว เขาตระหนักแล้ว เขาพิจารณาแล้วด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของเขา คนวันอาทิตย์คุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครคนนี้ได้เลยค่ะว่า เขาจะมาขอโอกาส เขาจะมาส่งข่าวดีความรักให้กับคุณ ว่าคุณเนี่ยมีคุณค่ามากต่อต่อชีวิตเขามากมายแค่ไหน คุณไม่ใช่คนที่จะมารักใครเล่นๆ เขาทั้งรักและอยากจะมาขอโอกาส อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะมาบอกว่าคิดถึงมาก เขาจะมาให้ความชัดเจน ในสิ่งที่คุณเคยต้องการว่าอยากจะให้คุณตัดสินตัดจบจะเอายังไงก็ว่ามา วันนี้เขาจะมาทำให้คนวันอาทิตย์รู้แล้วว่าเขาชัดเจนกับคุณและรักคุณมากแค่ไหน